ไอ้ซุ้มอุ้ยของแม่
ทำก็ได้ดีใจเหรอทำก็ได้ดีใจเหรอทำก็ได้ดีใจเหรอ
ถ่ายรูปหน้าปกให้หน่อยค่ะ
แจก
อ้วน
หัวเราะ หัวเราะ แล้วมันไม่ติดให้มันนะ อยู่ในรถ ไม่ยอมนะ
เล่นอะไรเนี่ย พ่นปากหาพ่อจ๋าเหรอ ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรคะน้อง ไหนอ่ะ มีเสียงด้วย
ได้ไหม มาหย่อนขามา
อ่ะมีเสียงด้วยทำอะไรคะ
อืม
เออ เออ เอ้ยมีเสียงด้วย อะเล่นอะไรลูกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้น
เอ๊ะ เอ๊ะเล่นอะไรอ่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบเอ้ยเจี๊ยบหลอกล่อให้หน่อยดิวิน เห็นดอยข้างหลังนี่ ไม่ยอมไม่ยอมโอ้ยอย่าไปเรียกอย่าไปเรียกใครทำน้องใครทำน้องบอกแม่ใครทำน้องบอกแม่ใครทำน้องบอกแม่ โอ้โหไม่รัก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 
อ้วน อ้วนเที่ยวดอย
โมโหด้วยง่วงนอน
อ๋อน้องง่วง
ไปเล่นน้ำตกมาแล้วก็เล่นใน
อยากเล่นน้ำตกอีกงอแง
นี่ดูกูหายกูลูกสาวหาย กูรักแม่โอ้รักแม่รักแม่
เล่นน้ำตกมางอแงอยากเล่นอีกไม่ยอมเลิก
จะเล่นน้ำอีก
ไม่ยอมเลิก
จะเล่นน้ำอีก
เดี๋ยวสิไม่มีใครกินไม่มีคนอื่นมีเรามากันเองมาแค่สี่คน
จุบุยจุบุยโอ้โอ้โอ้จ๋าจ๋าลูกจ๋า ไหนไหนลูก เอาไหม สายหลุดใช่ไหมลูกโอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวจะนอนเดี๋ยวจะนอนแม่นอนโอเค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  ทำไมมีเสียงอะลูกฮะ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมมีเสียงคะลูก ฮะ อ่ะทำเสียงอ่ะน่ะ อ่ะน่ะอ่ะน่ะ อ่ะน่ะอ่ะน่ะอ่ะน่ะลูกแม่ ทำไมอ่ะ อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย โอ้ยอุ้ยเอาออกลูกเอาออกก่อนมาจิ้มอ่ะปุ๊บปากปุ๊บปากอ่ะปุ๊บปากปุ๊บปากปุ๊บปากอ่ะตา อ่ะตาตา อ่ะตาเล่นทำเสียงเลยลูก หวนหน้าตัวเองหรือเปล่าลูกอ่ะทำเสียงเลย
มันด้วยนะ
อ่ะตา อ่ะตา
บอกแม่ซื้อเลยแม่ซื้อเลย
อ่ะตาอ่ะตาอ่ะน้ำตาเล็กตาน้อยอ่ะตาเล็กตาน้อยอ่ะตาเล็กตาน้อยอ่ะตาเล็กตาน้อย อารมณ์ดีอะไรคะลูกอะไรอ่ะ อ่ะ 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 ดูเลยอ่ะ อ่ะดู
รัวรัวอะรัวรัวรัวเหรอลูกเหรอจ้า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 อะรัวรัวรัวอะรัวยังไงลูกแม่เอาเครื่องก่อนแม่เอาเครื่องก่อนอะจ้า อะเอ๋ย อะเล่นอะไรลูกอะอะจะเจ็บเลยไอ้ อะไรลูกอะไรลูก
อารมณ์ดีเฉยเลย
อะจ้ะอะจ้ะเอ้ย โอเคโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เล่นอะไรเนี่ย พ่นปากหาพ่อจ๋าละ ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรคะน้อง เนี่ยอ่ะ มีเสียงด้วย
ได้ไหม มาหย่อนขามา
อ่ะมีเสียงด้วยทำอะไรคะ เออ เออ ไอ้มีเสียงด้วย อะเล่นอะไรลูกอะ เอ๊ะ เอ๊ะเล่นอะไรอ่ะ
น้อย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 อ่ะลองด้วยลูกอ่ะอ่ะน้อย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  อ่ะน้อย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  อ่ะลำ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 อ่ะน้อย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 อ่ะ อ่ะน้อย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  เก่งจังเลยอ่ะ น้อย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  อ่ะน้อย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 อ่ะลำลำลำน้อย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  อ่ะลำด้วยลูกลำลำอ่ะน้อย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 อ่ะ น้อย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 อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะน้อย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 เออเออ น้อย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 อ่ะลำด้วยลูกอ่ะอ่ะอ่ะน้อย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  อ่ะน้อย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  อ่ะลำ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 อ่ะน้อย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 อ่ะ อ่ะน้อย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  เก่งจังเลยอ่ะ น้อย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  น้อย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  อ่ะน้อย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 อ่ะลำลำลำ น้อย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  อ่ะอ่ะลำด้วยลูกลำลำอ่ะน้อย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 อ่ะ น้อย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 อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะน้อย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 เออเออ